มาเริ่ม challenge ทำอาหารของเรากันค่ะ แบบทดสอบแรก หนูอยากกินเค้กรอเค้กกันนะคะ ได้เลย ฉันได้เตรียมเค้กแสนอร่อยไว้แล้ว ทีนี้ต้องเจาะรูตรงกลาง เพื่อใส่ไส้เจลลี่แสนอร่อยลงไป แต่เรากลับมาประกอบเค้กกันก่อน เริ่มจากครีมเค้กครีม ดูน่าอร่อยมากๆ เกลี่ยครีมให้ทั่วเค้ก จากนั้นประกบด้วยชั้นเค้กที่มีรูตรงกลาง ทาครีมอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เรียบเนียน และวางเค้กอีกหนึ่งชั้น ทำอีกชั้นหนึ่ง เราต้องการเค้กที่สูงสูง จากนั้นก็เคลือบครีมให้ทั่วเค้ก ใช่แล้ว ต่อไปใช้ไม้พายเกลี่ยให้เรียบ เค้กออกมาไร้ที่ติ ต่อไปฉันต้องการน้ำผึ้ง เอ้าคุณย่า ผมจับน้ำผึ้งก่อนนะ แต่มันเป็นของย่า ยอมให้คนแก่ก่อนสิ คุณย่า ผมต้องการน้ำผึ้ง ต้องใส่มาในเค้ก ย่าก็ต้องการมันเหมือนกัน โอเคเชฟในเมื่อพูดดีๆไม่เข้าใจต้องใช้ไม้แข็ง คุณย่าทำอะไรจมูกผม น้ำผึ้งเป็นของย่าเอาฟันปลอมขึ้นมาด้วย เทน้ำผึ้งใส่ในตรงกลาง น่ากินมาก ทีนี้เรามาตกแต่งเค้กด้วยครีมวานิลาแสนสวย โอ้ น่ากินสุดๆ และแน่นอน ต้องตกแต่งด้วย เราจะใช้เลมอนสไลซ์ เอามาแต่งที่หน้าเค้ก สวยงาม และก็อร่อย เค้กเลมอน ต้องเปรี้ยวแน่ๆ ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันจะเปิดขวด หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า แต่เปิดยากมากเลย ฟันก็ใช้ไม่ได้ผล โอ้ไอเดีย มาเปิดด้วยเลื่อยไฟฟ้า โอ้ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวย่าเปิดให้ดูและจำไว้ อ๋อขอบคุณค่ะคุณย่า เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ใช่แล้ว เทฮับบ้าบับบ้าแหลวลงไปในเค้ก เรียบร้อย อ๋อยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย มาลองกันเถอะ อืม อร่อยมากๆ และเป่าลูกโป่งได้ด้วย เจ๋ง ทีนี้ฉันต้องการฮับบ้าบับบ้าจริงๆ เอาออกจากกล่อง และเอามาพันเค้กกัน มันกลายเป็นเค้กสีชมพูสุดน่ารัก ทีนี้ใส่กล่องฮับบ้าบับบ้าลงไปด้วย เจ๋ง ฉันต้องการน้ำเชื่อมสกิทเทิลส์บีบลงไปในเค้ก เรียบร้อย ต่อไปเอาฟองดองแถบสีๆมาติดรอบเค้ก มันดูเหมือนสายรุ้ง เจ๋ง ติดฉลากไว้ด้านบน เรียบร้อย เจนน่าตัวน้อยลองได้เลย โอ้โหทุกคนตั้งใจมากเพื่อหนูเริ่มจากตรงไหนดีนะทุกอย่างดูน่าอร่อยโหเค้กก้อนนี้ก็เจ๋ง เหลือเชื่อมีน้ำเชื่อมอยู่ข้างในด้วยอะ อร่อยจังเลย สุดยอด และนี่คือเค้กเลมอนมาลองกัน โอ้มีน้ำผึ้งอยู่ข้างในด้วยอร่อย โอ้โห เค้กสีชมพูสุดน่ารักข้างในก็มีอะไรอะดูเหมือนหมากฝรั่งเหลวเป่าลูกโป่งได้ด้วย ถูกใจมากๆเลยหนูชอบ ตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือ พี่เจนิส ใช่ฉันชนะ มันเป็นของฉันดีใจจัง และครั้งนี้หนูอยากได้บ้านขนมปังขิงทุกคนทำเพื่อหนูได้ไหม แบบนี้ค่ะ ฉันไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อนนะจะพยายาม โอ้แน่นอนที่รักอย่าทำให้ ง่ายสบายมากมาเริ่มจากการตัดชิ้นส่วนที่ต้องการที่เราจะสร้างบ้าน ที่สำคัญที่สุดต้องตัดชิ้นส่วนให้สมบูรณ์แบบ เพื่อให้สามารถประกอบได้ในที่หลัง และจากนั้นเอาไปอบ ตั้งอุณหภูมิตามที่ต้องการ และก็รอคุณย่าจะทำไร ย่าตัดสินใจไม่ทำขนมวันนี้หลานสาวของย่ากินขนมมากพอแล้วย่าจะสร้างบ้านที่มีประโยชน์จากผัก หลานต้องชื่นชมความห่วงใยของย่ามาใช้ครีมชีสกัน ตักใส่จาน แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ย และจากนั้นใส่บรอกโคลีลงไปแตงกวาและก็แครอทบรอกโคลีเป็นพุ่มไม้ที่น่ารัก ผลงานออกมาน่าพอใจจริงๆ ออกมาเป็นบ้านในสวนสวยงามน่าพอใจ ส่วนเราจะใช้แครกเกอร์ฉันต้องการมันพอดีจุ่มแครกเกอร์ลงไปในนูเทลล่า มันเหนียวมากเลยสามารถเอาแครกเกอร์สองอันมาติดกันได้ เรากำลังสร้างบ้านจากสิ่งนี้สำเร็จทีนี้ก็มาตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่อย่างเจ๋งอะ โอ้ไอเดียเอาเตาเผาออกมาเพื่อละลายมาร์ชเมลโล่กันโหทรงพลังจริงๆ ทำเสร็จเร็วแน่ เยี่ยมมากแต่มีบางอย่างผิดปกติบ้านของฉันกำลังไหม้ทำยังไงดี ฉันเห็นไฟเราต้องช่วยเจนิส สร้างรถยนต์ขนมปังขิง สมบูรณ์แบบ วางไว้ที่โต๊ะและใส่วิปครีมลงไป เจนิสเตรียมรับความช่วยเหลือ ถามจริง วิปครีมจะช่วยได้เหรอขอบคุณค่ะ โอ้โหเหลือเชื่อฉันดับไฟได้แล้ว ขอบคุณมากค่ะเชฟช่วยได้จริงๆ ฉันรู้เด็กน้อย มาประกอบบ้านต่อกันเถอะ ทำฐานบ้านขนมปังขิง เยี่ยมทีนี้มาดูเรื่องการตกแต่ง เริ่มกันที่ครีมวานิลลาค่อยๆตกแต่งบีบที่หลังคาด้วย เจ๋ง และจากนั้นเพิ่มสกิทเทิลส์ ตกแต่งด้วยอมยิ้มที่สดใส และส่วนสุดท้าย โรย sprinkle หลากสี สวยมาก ฉันพร้อมแล้ว โอ้ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเอาบ้านของเราไปให้เจนน่าดูกันเลย สุดยอด แต่นี่คือผักเหรอ
Um.
และบ้านหลังนี้แปลกๆอะ ดูแย่มากหนูไม่อยากกินมัน ไม่เอาดีกว่า และของคุณย่านี่คืออะไร บ้านทำจากผัก ดูสดใสนะ งั้นมาลองกัน โอ้ยแย่ ไม่อร่อยหนูเกลียดผัก แต่บ้านขนมปังขิงที่เชฟทำมาให้หนู นี่แหละสิ่งที่หนูต้องการ มาลองกันเถอะ มีขนมอร่อยๆมากมาย เริ่มที่ประตู มันอร่อยจังเลย หนูชอบมากนะ ถูกใจสุดๆ ผู้ชนะคือเชฟ มันแน่อยู่แล้ว
Hmm.
และครั้งนี้ทำเบอร์เกอร์ให้ด้วยนะคะ หนูหิวมากๆเลย ทุกคนต้องทำได้แน่นอน งานนี้ไม่ยาก ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว งั้นก็ไปกันเลย ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะทำเบอร์เกอร์จากโดนัท ใช้สีไหนดีนะ โอ้ ฉันชอบสีเขียว เอามา แล้วก็ผ่าโดนัทออกเป็นสองส่วน เราใช้ช็อกโกแลตแทนเนื้อย่าง โอ้ แต่ว่าช็อกโกแลตใหญ่เกินไป ฉันจะกินส่วนเกินงั้น ทำได้สบายมาก อร่อยจุง ทีนี้มันสมบูรณ์แบบแล้ว ใช้เยลลี่ริบบิ้น และก็ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป อร่อยจุง ดีมาก เหลือเชื่อ โอ้ ฉันมีไอเดีย จะทำเบอร์เกอร์เล็กๆที่มีสีสันสดใส ขนมปังพร้อมแล้ว เหลือแค่ทำเนื้อย่าง ปั้นเนื้อสับให้เป็นลูกกลมๆ วางลงไปที่กระทะ แล้วกดลงไป เยี่ยม ทีนี้ เอาเนื้อมาวางบนขนมปัง เจ๋ง ต่อไปคือมะเขือเทศ แน่นอนต้องมีชีส ซอสมะเขือเทศด้วย และประกบขนมปังชิ้นสุดท้าย อย่าทำขนมปังเองเลยนะเชฟดูสิ อย่ามีขนมปังรูปหมี น่ารักมาก เหลือแค่ประกอบเบอร์เกอร์เท่านั้น มีผักแล้วก็มีเนื้อรูปหัวใจ จากนั้นก็แตงกวามะเขือเทศและขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง เจนิสหนูน้อย เลิกกินช็อกโกแลตได้แล้ว โอ้จริงค่ะย่าพูดถูก ฉันเพลินไปหน่อย พร้อมแล้ว ลองเลย สุดยอดทุกอย่างดูน่าอร่อยไปหมด แต่นี่คืออะไรอะแปลกๆ เย่ช็อกโกแลตเลอะเทอะ มือสกปรกหมดแล้ว หนูไม่กิน ส่วนตรงนี้คือมินิเบอร์เกอร์ เล็กน่ารักจัง มาลองกันเถอะ สุดยอด เจ๋งเลย แต่ยังต้องลองจานอื่น โอ้โห ขนมปังหน้าหมี น่ารักจัง รู้สึกแย่ที่ต้องกินมันแต่หนูก็จะกิน คุณย่าเบอร์เกอร์ของย่าอร่อยที่สุดเลย จริงเหรอขอบใจจ้าที่รัก อยากมีความสุขมาก ตอนนี้อยากเป็นเชฟ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย